สวัสดีกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านครับพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิมกับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนอง Channel จานส้ม IPM ช่อง226ครับ tv ของชาวระนองครับวันนี้ผมสรายุทธสุทธิวงศ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านก็ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตี 8 หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับบ่าย 2ถึงบ่าย 3และก็ตี 2ถึงตี 3ในส่วนของวันอาทิตย์เป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์นะครับเก่าจะพาฐานไปนอกพื้นที่แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังคงลังเลใจว่าทุกอาทิตย์เราจะออกได้ไปหรือเปล่าเพราะว่าฝนเริ่มมาและพระพิรุณเริ่มโปรยปลายนะครับแล้วก็ในช่วงนี้จังหวัดระนองเรามีฝนตกเกือบทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเช้าบ่ายเที่ยงเย็นเอาแต่กันตลอดเลยไม่ต้องทำไรกันแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของ ความกดอากาศต่ำนะครับข้าวปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดระนองและก็ทะเลอันดามันซึ่งวันนี้ก็จะมีการประกาศเตือนภัยจากทางสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดระนองกันด้วยนะครับติดตามรับชมกันได้ทางช่องระนอง Channel จานส้ม IPM ช่อง226ครับ มาถึงเรื่องราวคร่าวๆแรกกับเป็นการสรุปอุบัติเหตุในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2556 กับในช่วงของ 7 วันอันตรายนะครับซึ่งรวม 5 วันแล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 12 ครั้งมีการบาดเจ็บ 12 คนนะครับครั้งละคนครั้งละคนนะครับหมายความว่าเสี้ยววินาทีถ้าเราพลังพลาดหรือว่าประมาทนะครับก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ง่ายยิ่งในช่วงของ จังหวัดระนองที่มีฝนตกชุกในช่วงนี้นะครับฝนตกนนลื่นนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วมาจากความประมาททั้งสิ้น สรุปอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2556 โดยเฉพาะวันที่ 15 เมษายนนะครับเกิดอุบัติเหตุจำนวน 2 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ 2 คนนะครับพื้นที่ที่เกิดเหตุก็คืออำเภอเมืองระนองนะครับรถจักรยานยนต์หรือว่ารถเครื่องสาเหตุพฤติกรรมเสี่ยงก็บอกว่าเมาสุราอันต่างๆที่มีการรณรงค์ประกาศกันว่าอย่าเมาแหละครับเมาเลยอย่าขับนะครับก็ปรากฏก็ยังมีอยู่เลย ส่วนอุบัติเหตุที่2นะครับก็เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอเมืองระนองเหมือนกันนะครับเป็นรถเครื่องนะครับชนคนเดินถนนนะครับเพราะว่าตัดหน้ากระชั้นชิดทำไม่ทันนะครับเบรกไม่อยู่พระเจ้าช่วยกล้วยทอดตูมเข้าไปนะครับก็มีผู้บาดเจ็บสรุปทั้งหมด5วันของช่วง7วันอันตรายจนถึงวันที่15เมษายน2556จังหวัดระนองเกิดอุบัติเหตุจำนวน12ครั้งมีผู้บาดเจ็บ12คนนะครับเป็นชาย7คนหญิง5คนไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับต้องขอขอบพระคุณศูนย์ปฏิบัติการรวมป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์2516จังหวัดระนองนะครับอย่างที่เราพยายามรณรงค์ในเรื่องของการลดอุบัติเหตุในช่วงของเทศกาลต่างๆใช้งบประมาณไปไม่รู้เท่าใดต่อเท่าใดนะครับรวมทั่วประเทศแล้วนี่งบประมาณมหาศาลครับในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงของเทศกาลต่างๆนะครับแต่ปรากฏว่าก็ยังมีการบาดเจ็บมีการล้มตายเกิดขึ้นเพราะว่าความประมาทนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของภาษีอะไรต่างๆที่แทนที่จะไปใช้ในเรื่องอื่นนะครับกลับต้องมาใช้กับไอ้เรื่องของการรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงของเทศกาลต่างๆซึ่งบางครั้งบางคราวเราคิดแล้วก็น่าเสียดายเพราะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่าใช้จ่ายต่างๆก็ต้องมีแล้วแหละนะครับในการดูแลรักษาพยาบาลต่างๆเพราะฉะนั้นครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลหรือว่าช่วงไหนๆก็ตามแต่ใช้รถใช้ถนนมีน้ำจิตน้ำใจตั้งสติก่อนสตาร์ทแล้วก็ทุกครั้งนะครับที่จะใช้รถใช้ถนนพึงระวังอยู่เสมออย่าตั้งตนอยู่ในความประมาทนะครับเพียงแค่เสี้ยววินาทีก็อาจจะทำให้ท่านต้องบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตกันได้เป็นห่วงเป็นใยท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านจากใจของรายการเล่าข่าวชาวบ้านแล้วก็ทีมงานระนอง Channel กับเราไม่อยากเห็นภาพที่มีผู้บาดเจ็บล้มตายจากอุบัติเหตุในช่วงของเทศกาลต่างๆหรือว่าในช่วงของวันปกติธรรมดาก็ตามแต่ถ้าทุกคนมีสตินะครับและก็ไม่ประมาทอุบัติเหตุก็ลดลงได้ครับไม่จำเป็นต้องรณรงค์กันให้ใหญ่โตมโหระทึกใช้งบประมาณกันมากมาย มาถึงเรื่องของ ลมฟ้าอากาศครับในช่วงนี้ไปไหนมาไหนพี่น้องชาวระนองอย่าลืมกับพกร่มนะครับใครมีร่มพกร่มใครมีเสื้อกันฝนพกเสื้อกันฝนโดยเฉพาะท่านที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเครื่องนะครับกางร่มก็ต้องระวังบางคนกางมือเดียวพันนี่นะครับแล้วก็ขับมือหนึ่งคนระนองเก่งและกางร่มมือเดียวนะครับแต่ว่าบางคนนี่ไม่ชำนิชำนาญนะครับบางที่ก็ขับรถเอาร่มบังหน้านะครับแต่ที่จะบังหัวตัวเองก็บังหน้านะครับทำไปทำมารถจอดอยู่ข้างทางไม่ทันเลนกำเข้าไปนะครับร่มไปทางรถไปทางคนนุกข้าไปอยู่ใต้ท้องรถก็มีนะครับแล้วก็ที่สำคัญใส่เสื้อฝนก็ต้องระมัดระวังเก็บชายให้เรียบร้อยนะครับบางคนนี่ชายสะบัดปลุบปรับปลุบปรับปลุบปรับนะครับก้าวไปพันในโลและกองเกี้ยวมันตุ้งตอมและพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะชายร่มหรือว่าชายเสื้อฝนต้องระมัดระวังกันด้วยครับ สถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดระนองก็ประกาศเตือนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระนองให้ระมัดระวังในเรื่องของฝนตกหนักในพื้นที่ของจังหวัดระนอง ลมกระโชกแรงนะครับและก็คลื่นลมแรงในทะเลอันดามันโดยทางสำนักงานอุตุนิยมวิทยาจังหวัดระนองนะครับก็เตือนพี่น้องประชาชนว่าในช่วง2วันนี้แหละฝนลมแรงโดยเฉพาะฝั่งทะเลอันดามันและก็พื้นที่จังหวัดระนองครับ นายไพบูลย์เอี่ยมสุวรรณกับผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดระนองก็เปิดเผยถึงสภาพอากาศในจังหวัดระนองว่ายังคงมีฝนตกประมาณ 70% ของพื้นที่นะครับและก็มีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยในช่วงเช้ายังมีฝนและก็ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวมาจากทางภาคใต้ตะวันจากภาคตะวันออกเฉียงใต้นะครับได้เคลื่อนตัวเข้ามาสู่ด้านใต้ฝั่งตะวันตกนะครับถือมาจากภาคใต้ฝั่งตะวันออกไม่มีเฉียงไหมครับใต้ฝั่งตะวันออกแล้วเคลื่อนเข้ามาสู่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกในแนวทะเลอันดามันนะครับก็จะทำให้เกิดคลื่นลมค่อนข้างรุนแรงอาจจะสูง2 ถึง 4 เมตรในพื้นที่ดังกล่าวนะครับและก็ยังมีอิทธิพลทำให้พื้นที่จังหวัดระนองมีฝนปกคลุมหนาแน่นและก็มีกลุ่มฝนเข้ามาเป็นช่วงๆนะครับจึงขอฝากเตือนพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังในระยะ 24 ชั่วโมงซึ่งสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดระนองก็คาดว่าในช่วงของวันที่ 16 ถึง 17 เมษายนหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคใต้ตอนบนและก็ประเทศพม่า ต่อจากนี้ไปนะครับเพราะว่าสถานการณ์ฝนยังคงทรงตัวโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากฝนที่ตกลงมาทำให้ดินชุ่มน้ำนะครับส่วนแหล่งกักเก็บน้ำที่ก็รับน้ำไว้เต็มที่แล้วจึงต้องมีโอกาสเกิดน้ำป่าไหลหลากยากครับไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าเราแรงมาไล่เดินเลยนะครับไอ้เรื่องของไอ้พื้นที่ป่าที่มันจะเก็บน้ำตัวนี้กับพื้นที่ป่าเราลดน้อยลงนะครับแล้วก็เราแรงมานานเคลื่อนบางเคลื่อนหรือว่าฝ้ายบางฝ้ายก็น้ำแห้งนะครับคลองบางคลองยังไม่มีน้ำที่เพราะฉะนั้นในเรื่องของอุทกภัยคาดว่ายังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าอุตุเขาเตือนไว้ก่อนต้องฟังต้องระมัดระวังกันด้วยอย่าประมาทนะครับและก็ที่สำคัญให้ระมัดระวังในเรื่องของดินโคลนถล่ม และก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางเนื่องจากฝนตกลงมามีเม็ดฝนขนาดใหญ่ซึ่งจะทำให้ บดบังทัศนวิสัยในการเดินทางนะครับระมัดระวังในเรื่องของถนนหนทางด้วยนะครับและอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้และก็ระยะนี้ลมกรรโชกแรงนะครับให้ระมัดระวังสิ่งก่อสร้างอาจจะเกิดพังเสียหายโดยเฉพาะใครที่มีต้นไม้ใหญ่ๆติดข้างบ้านรานกลิ้งลงเสียมังนะครับบางที่กิ่งไม้มันผุกๆอยู่แล้วเราไม่ได้แลมันหักโครมลงมาใส่ลังกาเสียขาเบืองเหลานะครับในส่วนของการใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าเหยียบไม่บรรยาบันยังบางคนฝนตกนิสัตว์โดยยีรับรองครับไม่ไกลครับไม่เกิน2 โลนะครับไปกองเกี้ยวอยู่ทุ่งถมกลางคูวันแหละนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นไล่รายในช่วงนี้ไปดู ท่านผู้อำนวยการสำนักงานอุตุนิยมวิทยานะครับได้เรียนชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบในเรื่องของสภาพอากาศครับ
ครับสวัสดีครับผมนายไพบูลย์ เอี่ยมสุวรรณผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาระนอง วันนี้สถานการณ์ของลมฟ้าอากาศบ้านเราบริเวณจังหวัดระนองนี่ทางด้านของทะเลอันดามันปรากฏว่ามีทางด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นนะฮะปกติหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ก็เกิดทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกแล้วก็เคลื่อนตัวเข้ามานะอยู่ทางด้านของบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกในขณะนี้ก็ได้เคลื่อนตัวนะอยู่ในแนวของบริเวณจังหวัดระนองนะฮะทางด้านของทะเลอันดามันบริเวณนี้นะฮะหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้นะเรา มีลักษณะเป็นตัว L นี่ฮะ สัญลักษณ์คือตัว L นี่หย่อมความกดอากาศต่ำนี้ปกคลุมอยู่บริเวณนี้นะฮะ อยู่บริเวณนี้ทีนี้ประกอบกับทางด้านนี้มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าไปนะทำให้บริเวณของจังหวัดระนองนะบริเวณนี้บริเวณจังหวัดระนองนี้ปรากฏว่ามีฝนเข้ามาตกนะ ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ก็จะหมุนทำให้พัดพาเอา ไอน้ำแล้วก็ปริมาณฝนเข้ามาตกบริเวณของจังหวัดระนองนี้ในขณะนี้ค่อนข้างมากแล้วก็ทำให้ในส่วนของบริเวณทางด้านของทะเลอันดามันเนี่ยคลื่นลมนี่ค่อนข้างแรงนะฮะทางด้านคลื่นลมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-4 เมตรนะฮะบริเวณคลื่นลมที่แรงๆนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงของพายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นบริเวณทะเลนี้ก็ทำให้คลื่นลมบริเวณนี้แรงประกอบแต่ทางด้านของลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้าไปเนี่ยก็ส่งเสริมทำให้บริเวณนี้มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณจังหวัดระนองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาปริมาณน้ำฝนค่อนข้างเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนครับ ในการในเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยมีการเคลื่อนตัวอยู่บริเวณจังหวัดระนองเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่านะฮะในระยะ 1-2 วันนี้คือวันที่ 16 และวันที่ 17 เนี่ยหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยยังคงทรงตัวอยู่บริเวณนี้ทำให้มีฝนตกบริเวณจังหวัดระนองนี้ค่อนข้างมากนะและหลังจากนั้นตัวของมันเนี่ยก็จะเคลื่อนขึ้นไปนะมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่บริเวณทางด้านของ บริเวณนี้นะทางบ้านของภาคใต้ตอนบนนะหรือว่าจะอาจจะเข้าทางด้านของพม่าเนี่ยแล้วหลังจากนั้นนะ ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะค่อยๆลดกำลังลงและสลายตัวไปในที่สุดครับก็จะทำให้สถานการณ์ของ ฝนฟ้าบริเวณของจังหวัดระนองเนี่ยลดลงไปด้วยครับ เราคาดกันว่าในระยะ 1-2 วันนี้ทางด้านของทะเลอันดามันนี่ยังมีฝนอยู่นะอย่างวันที่ 16 และ 17 เนี่ยตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ยังอยู่นะแล้วหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยปริมาณฝนจะลดลงนะในช่วงนี้เราให้ ประมาณ 70-80% นะแล้วหลังจากช่วงวันที่ 17 ไปแล้วเหลือประมาณ 40-60% ของพื้นที่ครับในระยะนี้นะครับ บริเวณจังหวัดระนองนี้ค่อนข้างจะมีฝนตกมากนะครับปริมาณฝนค่อนข้างเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนฮะแล้วประกอบกับมีลมพัดค่อนข้างแรงทางด้านของพัดมาจากทางด้านของตะวันตกในระยะนี้นะก็แล้วก็ประกอบกับทางด้านของทะเลเนี่ยคลื่นลมในช่วงนี้ก็ค่อนข้างแรงก็คงต้องระมัดระวังในเรื่องของปริมาณฝนสะสมที่เพิ่มขึ้นอย่างตลอดเลยนะครับอาจจะเกิดทางด้านของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้นะฮะแล้วก็ทางด้านของทะเลเนี่ยคลื่นลมก็มีลักษณะของค่อนข้างแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูง2 เมตร 50-4 เมตรได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คงระวังในสองส่วนนี้แล้วก็ส่วนทางด้านผิวพื้นโดนทางด้านของข้างบน บนชายฝั่งเนี่ยก็คงต้องระมัดระวังในเรื่องของลมที่อาจจะมีลมกระโชกแรงมาบางช่วงในขณะที่มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นครับ ในระยะนี้ผมขออนุญาตเรียนย้ำต่อพี่น้องประชาชนนะครับทางด้านของ ฝนฟ้าที่ตกในช่วงบ้านเราในระยะนี้นะฮะคงต้องระมัดระวังในเรื่องของนะฮะทางด้านฝนที่จะมีโอกาสที่จะเข้ามาตกมากบริเวณจังหวัดระนองก็ก่อให้เกิดทางด้านของน้ำป่าไหลหลากนะน้ำท่วมฉับพลันหรือว่าอาจจะมีดินโคลนถล่มบางบริเวณที่มีฝนตกมากนะฮะและในส่วนที่2ก็คือในขณะที่ฝนตกมากเนี่ยถนนหนทางก็ค่อนข้างจะลื่นนะฮะการคมนาคมการจราจรบริเวณของจังหวัดระนองเนี่ยขอให้ประชาชนพี่น้องประชาชนนะระมัดระวังในส่วนนี้นะฮะในส่วนที่3ก็คือทางด้านของลมที่มีโอกาสที่พัดกระโชกแรงขึ้นมาได้บางช่วงเนื่องจากว่า มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมใกล้ๆเนี่ยเมื่อมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นก็จะทำให้สถานการณ์ของลมเนี่ยเกิดกระโชกแรงขึ้นในช่วงสั้นๆช่วงฉับพลันก็จะทำให้สิ่งปลูกสร้างเกิดความเสียหายได้นะในส่วนนี้คงต้องระวังอีกสำหรับอีกส่วนหนึ่งก็คือของทางด้านของทะเลนะฮะทะเลอันดามันนี้คลื่นลมโดยเฉพาะกลางทะเลนี้ค่อนข้างสูงมากนะฮะเนื่องจากว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่แล้วก็ถ้า บริเวณใดที่มีพายุฝนฟ้าคะนองคลื่นก็สามารถจะสูงได้2.50 เมตรถึง4 เมตรซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนชาวทะเลได้ก็คงต้องระมัดระวังในส่วนนี้ครับ
นั่นคือเรื่องของสภาพอากาศที่ท่านผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยานายไพบูลย์เอี่ยมสุวรรณนะครับได้เรียนชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันว่าตอนนี้ที่ฝนมันตกเพราะเหตุไรนะครับฝนก็ยังคงตกอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงค่ำนะครับในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะว่าช่วงฝนตกก็อาจจะทำให้ในเรื่องของทัศนวิสัยไม่แจ่มชัดนะครับบางท่านนี้รถไม่ความว่าเป็นฟ้าแอร์ก็ไม่เย็นนะครับหญิงขับรถฝนตกตกหัวมืดขำขำมุ้งมิงมุ้งมิงนะครับแอร์ไม่เย็นจกเป็นฝ้าระวังกันให้ดีๆไอ้ที่กวาดน้ำฝนถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับอันนึงไม่กี่ตังค์นะครับอย่าไปประมาทนะครับบางครั้งบางคราวเราประมาทกับในเรื่องของง่ายๆบางที่เขาว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากนี่เสียง่ายเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนเช็คกันให้เรียบร้อยระบบเบรกก็เช็คกันให้เรียบร้อยนะครับจะได้ลดในเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงของฝนตกหนักในช่วงนี้นะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยแล้วเนี่ยเราเป็นห่วงเป็นใยอยู่ตลอด24 ชั่วโมงจากใจของทีมงานระนองแชนแนลนะครับเพราะว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่ละครั้งก็สร้างความสูญเสียให้กับชีวิตและก็ทรัพย์สินมากมายนะครับถ้าเสียชีวิตและนี่บางคนอยู่ข้างล่างเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับข้างล่างอยู่ก็เหนื่อยแล้วนะครับรถก็พังตัวเองก็เสียชีวิตข้างล่างไม่รู้จะอยู่พลือนะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทตั้งตนอยู่ในความมีสตินะครับใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับ มาถึงเรื่องของเครือข่ายมุสลิมสัมพันธ์เขาจัดอบรมจริยธรรมภาคฤดูร้อน เครือข่ายมุสลิมสัมพันธ์กับ ได้จัดกิจกรรมอบรมเยาวชนจากหลายๆสถานที่นะครับที่บ้านตาจ้างในโครงการอบรมเยาวชนภาคฤดูร้อนนะครับในเรื่องของโครงการต้นกล้ามุสลิมไทยต้านยาเสพติดครั้งที่2ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันนี้ปัญหาเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่ของจังหวัดระนองนับว่าเป็นปัญหาที่รุนแรงพอสมควรนะครับหลายๆฝ่ายมีความเป็นห่วงมีความกังวลเยาวชนของเราไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธไทยมุสลิมนะครับที่บางคนหลงผิดนะครับตามเปือนมั่งชักชวนเปือนมั่งนะครับไปเสพยามันก็ทำให้ในเรื่องของ ขวัญแล้วก็กำลังใจของครอบครัว หมดแรงนะครับบางที่ครอบครัวนี้แทบจะเข้าอ่อนนะครับเพราะว่าบางคนไม่รู้ว่าลูกตัวเองนะครับติดยาเสพติดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการให้ความรู้กับเยาวชนในเรื่องของการป้องกันยาเสพติดเป็นสิ่งที่ดีครับโดยเมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาครับที่โรงเรียนบ้านตาจ้างเครือข่ายมุสลิมสัมพันธ์เครือข่ายสตรีกับมุสลิมสัมพันธ์ก็ได้จัดอบรมต้นกล้ามุสลิมต้านยาเสพติดครั้งที่2โดยมีนางจิตติมาติโซนะครับประธานเครือข่ายสตรีมุสลิมสัมพันธ์เป็นผู้ดำเนินการอบรมโดยได้รับเกียรติและก็ให้การสนับสนุนจากนายธนากรบริสุทธิยานีนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองพร้อมด้วยคณะครูและก็ผู้สอนศาสนาและก็ผู้ปกครองซึ่งก็เป็นการเปิดการอบรมหลังที่ได้อบรม3 คืน 4 วันนะครับเป็นการปิดการอบรมครับซึ่งการอบรมในครั้งนี้ครับมีกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อความสมัครสมานสามัคคีการอยู่รวมกันเปิดโอกาสให้เด็กและก็เยาวชนได้เลือกประกอบกิจกรรมตามความสนใจของแต่ละบุคคลโดยมีเยาวชนในเขตพื้นที่ระนอง270 คนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งก็เริ่มทำการอบรมมาตั้งแต่วันที่ 13 จนถึงวันที่ 16 เมษายนนะครับซึ่งเป็นวันปิดการฝึกอบรมซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆก็เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์รู้จักหลีกเลี่ยงอบายมุขห่างไกลยาเสพติดเสริมสร้างให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพของสังคมและก็สนองนโยบายด้านการพัฒนาเด็กและก็เยาวชนของรัฐให้เป็นรูปธรรมตามหลักศาสนาให้มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันนางจิตติมาจิโสค่ะเป็นประธานเครือข่ายสตรีมุสลิมสานสัมพันธ์จังหวัดระนองค่ะ วันนี้เราได้จัดโครงการต้นกล้ามุสลิมไทยต้านภัยยาเสพติดขึ้นเป็นครั้งที่สองสืบเนื่องมาจากปี 2555 ที่เราได้จัดไปแล้วครั้งหนึ่งในภาคฤดูร้อน เหตุผลที่จัดโครงการนี้ขึ้นมา ก็ด้วยบรรดาเยาวชนหนุ่มสาว ของหมู่บ้านท่าฉาง ที่ได้เล็งเห็นถึงปัญหา ต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชน ประกอบกับในสมัยนี้สิ่งแวดล้อมต่างๆที่อาจจะชักจูงเยาวชนของเรา ให้เดินหลงทางไปใน หลุดออกจากกรอบของอิสลาม มันเป็นความ ท้าทายของสังคมที่จะชักจูงเยาวชนของเราไปสู่แนวทางที่ไม่ถูกต้อง บรรดากลุ่มเยาวชนหนุ่มสาวของเราซึ่งณตอนนี้ก็คือพี่เลี้ยงของเราทั้งหลายที่อยู่ด้านหลังนะคะ ก็ได้มารวมตัวกันปรึกษาหารือกันว่าเราจะกลับมาดูแลน้องกลับมาดูแลชุมชนของเรา ช่วยกันพัฒนาแก้ไขปัญหาต่างๆให้เยาวชนของเรารุ่นน้องได้ตระหนักในความเป็นมุสลิมได้เรียนรู้หลักการของอิสลามได้รู้ว่าอิสลามในกรอบของอิสลามนั้น เยาวชนของเราต้องดูแลตัวเองอย่างไร ต้องปฏิบัติตัวอย่างไร เพื่อให้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์เพื่อได้นำแบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อใช้แนวทาง ตามบทบัญญัติของอัลกุรอานซึ่งเป็นคัมภีร์ของมุสลิมทุกคนนะคะ จาก ที่ได้รวมตัวกันของเยาวชนคนหนุ่มสาวทั้งหลายก็ได้จุดประกายให้ดิฉัน ได้มองว่า พลังของคนหนุ่มสาว ที่เขามารวมตัวกันมันก่อให้เกิดพลังที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมตรงนี้ของเราได้ดิฉันก็เลย ขอมาร่วมมือกับเด็กๆเยาวชนคนหนุ่มสาวพวกนี้เพื่อให้เกิดโครงการต้นกล้าเยาวชนมุสลิมต้านภัยยาเสพติดขึ้นมาก็ได้จัดขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนของเราทุกคน ที่ในชุมชนได้รู้จักใช้เวลาในช่วงปิดภาคฤดูร้อน ให้เป็นประโยชน์ โดยได้เล่าเรียนในเรื่องของศาสนาใช้หลักการของศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิต และก็หลีกเลี่ยง ที่จะต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆในสังคมยุคปัจจุบัน ซึ่งมีสื่อต่างๆมี สิ่งแวดล้อมต่างๆที่อาจจะชักจูงพวกเขาทั้งหลายไปในทางที่ไม่ถูกต้อง เมื่อได้มาทำตรงนี้ก็จุดประกายตรงนี้ทำให้ เกิดโครงการนี้ขึ้นมานะคะ
ครับสวัสดีครับผมธนกร บริสุทธิยานี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขต 11 อำเภอเมืองระนอง ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาส เข้ามาร่วมงานที่หมู่บ้านท่าฉางนะครับ ก็เป็นงานที่จัดขึ้นโดยเครือข่ายสตรีมุสลิมสานสัมพันธ์นะครับที่รวมตัวกันเป็นองค์กรนะครับแล้วก็ได้มีการระดมทุนจากผู้สนับสนุนต่างๆซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเลยยังค่อนข้างจะขาดทุนทรัพย์ ผมในฐานะที่เป็นสจ.เขตนะครับก็ได้ติดตามโครงการนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเพิ่งจัดเป็นครั้งแรกปีนี้เป็นครั้งที่2นะครับก็ได้มีการพัฒนารูปแบบการ จัดขึ้นมา ที่ได้สังเกตดูนะครับจากปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วก็จะมีเยาวชนได้รับความสนใจเข้ามาร่วมจากหลายๆหมู่บ้านจากเดิมแค่หมู่บ้านท่าฉางในปีนี้ก็ได้มาจากหมู่บ้านใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น ราชกูฏนะครับบ้านล่าง แล้วก็อีกหลายๆที่นะครับเยาวชนก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นวิทยากรก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นงบประมาณในการสนับสนุนต่างๆทางภาครัฐก็ค่อนข้างจะจำกัดเลยมีความจำเป็นที่จะต้องหาทุนทรัพย์จากภายนอกเข้ามาช่วยนะครับก็อย่างที่ได้นำเรียนให้ทราบว่าเป็นโครงการที่ค่อนข้างจะต้องใช้เม็ดเงินเพราะเยาวชนที่เข้าค่ายตลอดในครั้งนี้ที่จัดตั้งแต่วันที่ 13 จนถึงวันที่ 16 เมษายนรวมระยะเวลา 4 วันกับ 3 คืนนะครับก็ต้อง ใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับวิทยากรบางครั้งมาด้วยใจนะครับบางครั้งก็ มีการช่วยเหลือค่ารถค่าราบ้างนะครับแต่โดยสรุปแล้วที่ทำก็เพื่อให้เยาวชนนะครับเยาวชนที่จะต้องเติบโตมาในอนาคตจะต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงจะต้องเป็นกำลังของประเทศชาตินะครับเพื่อที่ให้ปลอดพ้นจากยาเสพติด
นั่นคือเรื่องของการ จัดฝึกอบรมโดยเครือข่ายสตรีมุสลิมสัมพันธ์ก็จัดกิจกรรมเปิดการอบรมเยาวชนมุสลิมสัมพันธ์ในโครงการมุสลิมไทยนะครับต้นกล้ามุสลิมไทยต้านยาเสพติดครั้งที่2ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับที่ให้น้องๆเยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในช่วงของปิดภาคเรียนและก็ได้เรียนรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดนะครับเรียนรู้ถึงการหลีกเลี่ยงนะครับว่าเราจะหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวติดตามรับชมรายการลาวข้าวชาวบ้านในช่วงต่อไปกับช่วงเวลาของรายการลาวข้าวชาวบ้านต่างจองระนอง channel จานชม IPM จองช่องรอย26ครับ
ปฏิวัติการรับชม tv ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999